Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม AOA นะฮะท่านผู้ชมหรือว่า Arena of Anime นั่นเอง วันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวละครตันจิโร่นะท่านผู้ชมนะคามาโดะทันจิโร่นะครับเป็นสาย assassin นะโคตรโหดโคตรตรึง เกมนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยหลายตัวนะท่านผู้ชมนั้นจากอนิเมะดังนะครับ อย่างเช่นนารุโตะนะฮะนี่นารุโตะนะครับแล้วก็ Fate of Stay Night นะแล้วก็ ในส่วนของอะไรนะบีทนะฮะบีทเทพมรณะนะครับ แล้วก็เรื่องอะไร อันนี้ Fate of Stay Night โอ้มาหลายเรื่องคนดูอัปเดตมาใหม่เยอะเลยตัวละครนะ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้นะครับที่มันเป็นซามูไรนะมีหลายเรื่องเลยนะฮะว้าวมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับโอเค let's go ไปลุยกันเลยวู้ฮู้มาแล้วว่ามาแล้วว่าไหนคามาโดะทันจิโร่เรานี่วู้ฮู้
心配ないって。俺超
โคตรโหดโคตรตรึงเอาทันจิโร่มาเลยดีกว่าโนตึงโนก็อตนะคนดูไปลุย เอ้นี่พี่ก็ต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นเอานะครับ วิธีการต่อเมาส์คีย์บอร์ดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคุณดูนะออกเกราะก่อนเลยกรู เดี๋ยวลืมว่า skill แม่งกดอะไรบ้างวะ
Army to attack.
โอเคเอานิ้วกดเอาก็ได้ดอก <laughs> ไปลุย ลงล่างเลยเราเลนล่างเลย โอ้มันเปลี่ยนใหม่นะนี่ตรงนี้เอ้ยเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนด่านเปลี่ยนโซนแนวใหม่นี่เอาดิเอาดิ เอาดิ เว้ยแม่งวืดสัตว์เอ้ยวืดได้ไงอ้าวอ้าว damage นี่ไปใส่เลยดิครับมาดิครับน้องนี่เป็นไงล่ะฮิโมคามิคางูเลอะ เอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยตามไม่ทัน โถ่เอ้ย ใส่แรงโนตรึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันบวกกันอยู่นะนี่ตรงนี้ เอ้ยบิงกันครับสวย skill มาหน่อย skill มาหน่อย นี่เด็กกวาด เดี๋ยวดูปุ่มก่อนนี่ CFR โอเคเฮ้ยเอ้ย เอาดิ นี่เลยครับเอาดิมาดิมาดิ มาดิเอาดิ ulti มาแล้ว ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยโอ้ชวิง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 นี่ฮิโนคามิคามูระโนตึง โคตรโหดโคตรเท่เลยพี่ มาดิ มาดิ ปั๊บ อุ้ยวืดนะ นี่ดิเฮ้ยบังไคนี่มันเปิดร้านบังไคตัวนี้ นี่ ปั๊บ นี่เด็กอุ้ยเกือบไปแล้วนะบอกเลย เจ็บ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 สวยสวยเพื่อนนี่ดิอุ้ยมันจับโยนเป็นทำไมนักหนาวะไอ้หนุ่มนี่ skill มาแล้วสวย ทุ่มเลยครับ ทุ่มเลยครับ เอาดิ โอ้หลบก่อนหลบก่อน มาดิมาดิชงเชงชงเชงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะบอกก่อน <laughs> หลบมาได้อยู่ครับคุณดูใจเย็นใจเย็นเพื่อน ไปเก็บเงินแถวนี้ก่อนนะ มาว่าทัจิโร่โนตรึงอ่ะคิดดูแล้วกัน มาครับทุ่มนี่ดิ โดนมึงโดนมึงโดนกูโอ้ยติดรถอะไรวะเมื่อกี้นี่โถ่เอ้ยติดรถดีแน่นอนเลยนะเนี่ย น้องๆ มากลับมาครับเดี๋ยวหาจังหวะดีๆก่อน เลือดไม่ค่อยมีว่ะไม่ค่อยอยากบวกเลย ฟับ นี่ดิ สวย skill ได้อยู่ได้อยู่ ulti ครับสวย ชงเชงชงเชงมาดิ มาดิเป็นไงล่ะ ว้ยหลบได้โอ้ยเหี้ยกูตาย <laughs> นึกว่าจะหลบได้ปะเถอะเอ้ย ตรึงอยู่นะตรึงอยู่นะไอ้หนุ่มนี่มันตรึงจัดๆเลยอ่ะพอดีเฮ้ยเป็นงานนะเราอ่ะ น้อย เอาว่ะเอาว่ะนี่โชว์ซามูไรโนตึงสักหน่อยแล้วกันนะคุณดูนะ ย่าฮ่า โคตรหล่อโคตรเท่ skill โชว์สักหน่อยละกัน3 2 1เฟง นี่ วู้เป็นไงล่ะโคตรโหดโคตรเท่ ไปลุย ปาดครับ ต้องพยายามระวังไว้นะคุณดูนะเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไป สวย อุ้ยแม่งไม่สวยเลยหายกำลังชมตัวเองเลยว่าสวยอ้าวชงเชงชงเชงชงเชงฮิโนะคามิคางูตึงนี่เป็นไงล่ะ นี่วิ่งเข้าไปครับสวยทุ่มเอ้ยไม่โดนแม่งเอ้ยถ้าโดนนะมึงตุยแล้ว เอาว่ะเอาว่ะ เดินเก็บ สวยเพื่อน ทีมเราแม่งตึงจัดเลยว่ะไอ้หนุ่มนี่เมดนะเมด นี่มีตัวจากมาริโอมาด้วยนะคนดูนะ เชดโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายอ่ะพี่เอาว่ะเฮ้ยมันบวกกันแล้ว ปั๊บ ทุ่มครับสวย skill ได้อยู่ได้อยู่ใส่ไปเลยใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน เอ้ย ปั๊บ เอาดิ นี่ดิฮิโงคามิคางูตึง โคตรหล่อโคตรเท่ รีเลือดครับ มันกำลังจะลำเลยนะถ้าเราลำโดนใกล้ๆเมื่อกี้นี้เราสามารถที่จะนี่ได้ skill ได้อ้าวแม่งเก็บเลือดไปแล้วบนแม่งเดือดกันจังวะดูบนนี้เออได้อยู่ได้อยู่บนแม่งตึง ยิงกันไปฟับ ทุ่มครับ มาดิมาดินี่ เอาดินี่ นี่ฟับบิงครับหลบ ไอ้เหี้ยเพื่อนกูตาย <laughs> เพื่อนจะตาย นี่เด็ครับเอาดิสวนเนี่ย ว้าวหลบปั๊บบิงหลบมา เอ้ยพี่โคแม่งตรึงอยู่นะได้อยู่นะคนดู โนคามิคางูตึงสักหน่อยนี่เลยครับนี่เป็นไงล่ะเจอปานไฟ ปานไฟโนตรึงโนก็อตกลับบ้านก่อนเลยนะคนดู มันจะเหลี่ยมมันจะเหลี่ยมไอ้นี่มันจะเหลี่ยม มันจะเหลี่ยมมันจะเหลี่ยม กลับก่อนกลับก่อน โอ้ยเพื่อนเราบวกแล้วว่ะ เย้ มาเลยครับ ผมเลิกใช้เมาส์ใช้จอยใช้เมาส์คีย์บอร์ดอะไรแป๊บคนดูใช้แบบมือดีกว่าเอามือโนตรึงดีกว่าไปลุย มาดิครับสุดล่ออยู่ไหนมือมันจะ combo ง่ายกว่านะสำหรับผมอะผมเล่นถนัดมือ เฮ้ยเอาดิ เอ้ย ฮิโนคามิคางูตึงมึงโดนแล้วมึงโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วเป็นไงล่ะเก็บ เอามาดิ มาดิ skill ทุ่ม combo ต่อสวยครับพี่มาดิครับน้องมาดิครับน้องปั๊บ นี่เลยครับตายตุยเย่ ตึงจัดจัดตึงจัดจัด ด้าอย่ามาเก่งอย่ามาเก่งอย่ามาเก่งกับพี่ เอาว่าอุ้ยแต่บนแม่งน่าจะเดือดอยู่เหมือนกันนะ ผมไปเก็บบนก่อน ปั๊บ ปั๊บนี่ปาดครับ ตัดก่อนเลย ชงเชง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 สวยครับพี่โคตรึง เอาว่าอิโนคามิก่อนโอ้มันใช้กับมันใช้กับคลิปไม่ได้นะคนดูนะ ตัดคลิปก่อนเลยตัดคลิปแถวนี้ก่อนเลย อ้าว อ้าวนี่เลยครับติดตันไหมล่ะ เฮ้ย ปั๊บ ทุ่มอุ้ยไม่โดนแม่งเอ้ย โอ้ยมันจะมาเซิ่งผมว่าคนดูมันจะมาเซิ่งผมปั๊บหลบก่อน นี่เลยสกัด กั้น เข้าไปครับสวนข้างในเลยดิ skill ไม่ทันแม่งเฮ้ย skill ไม่ทันฮิโนคามิมาแล้ว เอาดิตายนะบอกเลยตายหมู่นะ ตายหมู่นะตายหมู่นะ ตายหมู่นะตายหมู่นะเรียบร้อยครับโคตรโหดโคตรเท่ จบเลยดิจบเกมเลยดิอันนี้ไต่แรงครับผมไต่แรงผมต้องรีบจบเกมนะคนดู ตีป้อมก่อนดิตีป้อมซับป้อมก่อน มึงตายมึงตายป้อมแตกเอ้ย โดนคลิปตี <laughs> เอาว่าโหเลือดเรารีไวซะด้วยประเด็นน่ะสวยสวยถางให้หมดอุ้ย มันจะถางบ้านเรามันจะถางบ้านเรา เฮ้ยแป๊บนึงเราถางบ้านมันได้ก่อนคนดูเราถางบ้านมันได้ก่อน เอาดิ เอาดิเราถางมันได้บ้านมันได้ก่อน มาว่ะมาว่ะ โอ้มันไปบวกในป้อมคักโพด นี่ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย มาดิ เอาดิสับสับสับก่อนเลย ทุ่ม สวยเพื่อน มันแทงนะนี่ ไอเพนมันแทงนะครับคนดู อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งโดน skill อะไรบ้างวะ ปั๊บ skill สักอย่างเถอะฮิโนคามิมาแล้วเว้ย เอาดิ สับสับ สับ บ้านมึงแตก บ้านมึงจะแตกคือกันแล้ว บ้านมึงจะแตกกันแล้วเว้ยมันสับบ้านเราแล้ว สวย บ้านมึงพังก่อนแหละบอกเลย เอาดิ วู้ฮู้ ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะน้อง พี่ก็ไม่อยากจะโม้หรอกนะ โกโนดโกตรี ใคร MVP โอ้พี่โค MVP ว่า เอาว่าเอาว่ากดเล่นอีกรอบเลยครับ เนี่ยตึงจัดๆเลยนะแล้วมาเล่นนารูโตะโชว์ดีกว่านะครับคนดูรอบนี้นะเย้มาว่ารอบนี้เลือกอุซุมากินารูโตะ
全部を変えられそうだ。
เนาะซีนกัน มาว่ามาว่าลุยครับลุยครับ ตื้อตรือตรือตรือเฮ้ยไอตัวนี้มีนารูโตะร่างอสูรนะคุณดูนะ ไอเนี่ยไอตัวนั้นน่ะที่เล่นกันอยู่แต่ผมต้องหาจัดของนะครับผมจัดของอะไรไปบ้างวะ Book of X Command Magic เอาตัวนี้ก่อนรองเท้าก่อนนี้ก่อนเลย
やることは変わらねえ。
combo ก่อนเลย ปั๊บ น่าเซตกันโอ้ยไถผิดตัวลง buff ก่อน มาดิมาดิ เอาดิไม่กลัวดอก ไม่กลัวดอก อุ้ยอุ้ยจะตายว่ะเฮ้ย กลัวละกลัวละตอนนี้เริ่มกลัวละ <laughs> กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านโอ้แม่งดักหน้าป้อมเลย อ้าวได้ไอ้นี่ได้ดักหน้าป้อมไปดิเราใส่เลยดิ ใส่เลยดิ ป้อมช่วยตีหน่อยพี่เอ้ย ไอ้เหี้ยป้อม กลัวอะไรของป้อมวะ เอาดิเอาดิ ไถดิครับ อ๋อ มึงจะเก็บยาทำเหี้ยอะไรเนี่ย skill ดิ เอาว่าเอาว่าหุ้ยกลางแม่งโหดอยู่นะเนี่ยเจอตึงนะเนี่ยรอบนี้คนดู ทีมเราแม่งไม่ไหวแล้วเนี่ยดูจากทรงแล้ว มึงไปบวกทำไมวะตรงนั้นน่ะ มา ลง buff ก่อนเลย skill ดิแวงดูดครับสวย หนัดเส้นกัน อู้ไม่ตายเนี่ยมันชอบไม่ตายเนี่ยเหลือเลือดนิดเดียวเนี่ยคนดูนะ อ้าว อ้าว อ้าวอุ้ยไม่โดนนี่ซะเด้ยถ้าโดนนี่มึงตุยแล้วนะ หนัดเส้นกัน มาดิมาดิ กระสุนวงจักรดาวกุจุย เอาดิใส่เลยดิ ใส่เลยดิโอ้ยเอาโหไอ้เหี้ยโดนฮิโนคามิ ตุยเลยแม่งกำลังจะสวน เอาว่าเจอโหดนะเจอโหดเจอตึงนะ ผมเลือกจัดของอะไรมาวะตอนนั้นค่า AP คืออะไรดีกว่า AP คือค่านี้หรือเปล่า Passive Skill บุ๊กตรงนี้ AP 650นี่ซื้อเลยครับกดซื้อออนไลน์ <laughs> สั่งซื้อออนไลน์ไปผมจำได้ผมจัด ปรึกตัวนี้มันอยู่นะ แฟงแฟงเอาดิเอาดิสวยตายมึงตายวันนี้แหละมึงตายวันนี้แหละ ตายวันนี้แหละ ตายวันนี้แหละไอ้เฮียเกม <laughs> ตายเลยเราอะตายแทน โอ้โถเอ้ย กำลังนัวเลยนะ
木陰になるやつに近道はねえし、
บากา บากายาโล
ねえよ。
ไม่ไรตัวนี้ยังมีบวกได้อยู่ครับ skill ไปว่าง เอาดิไฟครับไฟเผาเผา เผากระเซิงเนี่ยตีแม่งตีไม่ค่อยโดนดูดครับสวยตายแล้วอีนั่นอ่ะ อ้าวไอ้เฮียไม่ตายงงงงแดกเกมกูงง งงในความเป็นอยู่ของคน เอาดิเอาดิ เอาดิ นี่เนี่ยมึงตายโอ้ยเหี้ยหน้าเกมมาโถเอ้ยกูชอบจริงๆเลย <laughs> ไอ้เหี้ยเกม ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ไม่ตรุย งงเหมือนกัน งงจัดๆเลย อะไรเว นี่นะครับคนดูเปิดก่อนเสียเปรียบ เพิ่งเคยเจอสินะ โอ้ ลงไม่ได้เลยนะกลางแม่งก็เริ่มโหดแล้ว มาดิ เอาดินี่ดิ อะไรอะไรกูไถนะ ฮิโนคามิอะไรมึง ฮิโนคามิอะไรมึง เอาดิ เฮ้ย ฮิโนคามิอะไรมึงกูบีบัฟ มาดิมาดิ อะไรอะไรนี่คอมทำเป็น combo ทำไมอุ้ยเกือบตายนะบอกก่อน นารุโตะใส่มันหน่อยสวยเพื่อน นี่ดิวางดูดดูดสวยสวย สวยสวยโอ้โหโคตรชอบ อ้าวไอ้เหี้ยกูตายเอ้า ได้เฮก <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ในการสำหรับตัวเกม Arena of Anime นะท่านผู้ชมนะ ลิงก์โหลดเจ้าตัวเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นนะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โคกตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับพี่โคก Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึงเฮ้ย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 เดือดอยู่นะเดือดอยู่นะนี่ skill ไปหน่อยมาดิมาดิ นี่ แอดเอ้ยเว้ยร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย